10 ท่าโจมตีด้วยรูปแบบกัด ดูแล้วก็เจ็บๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการออกอาวุธในวันนี้นะครับ ก็มาต่อกันกับท่าในโลกโปเกมอน ซึ่งวันนี้มาในรูปแบบของท่ากัดนั่นเองครับ ซึ่งท่ากัดนี่ก็ทุกคนน่าจะนึกถึงแบบ bite crunch อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีท่าที่เป็นประมาณว่าคมเขี้ยวด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งท่ากัดท่าคมเขี้ยวทั้งหลายเนี่ยนะครับ ผมก็คัดมาด้วยการอ้างอิง ability หนึ่งในโลกโปเกมอนครับ ซึ่งมันจะมีโปเกมอนที่มี ability เป็น Strong Jaw นะครับ ซึ่ง Strong Jaw เนี่ยเป็นท่าที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกท่ากัด หรือก็คือ 10 ท่าที่ผมคัดมาในคลิปนี้เนี่ยได้ถึง 1.5 เท่ากันเลยนะครับ เรียกว่าเพิ่มพลังไป 1 ระดับนะ ซึ่งสืบเนื่องจากที่เคยทำท่าหมัดท่าเตะไปเนี่ยท่ากัดก็มีจำนวนที่น้อยไปกว่านั้นอีกนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 10 ท่าไม้ตายที่เข้าเป็นหมวดท่ากัดนะครับ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากการเพิ่มพลังด้วย ability Strong Jaw จะมีท่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้กันเลยครับ ซึ่งจะบอกก่อนว่าเหมือนท่าหมัดท่าเตะเลยนะครับ ก็คือเป็นการเอาร่างกายไปสัมผัสกับศัตรูโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่าที่ผมคัดมาในคลิปนี้ก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบกายภาพทั้งหมดเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมมารู้จักกับท่า Bite กันก่อนครับ Bite นะครับเป็นท่าโจมตีธาตุความมืด พลังโจมตี 60 ความแม่นยำ 100 นะครับ ซึ่งท่านี้นะครับใช้เป็นท่าหากินได้ประมาณหนึ่งตรงที่ว่าเวลาโจมตีครับมันจะมีโอกาส 30% ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดชะงักครับ 30% เนี่ยถือว่าไม่น้อยนะครับประมาณ 1 ใน 3 เลยนะ ซึ่งไอ้1ใน 3เนี่ยบางทีนำไปสู่การพลิกเกมอะไรต่างๆนานาได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมโดย remark ไว้ให้นิดนึงถ้าจำไม่ผิดเนี่ยท่า Bite นะครับมันเป็นท่าที่มีมาตั้งแต่ Gen 1 แล้วเนาะโดยที่ว่าตอน Gen 1 ยังไม่มีธาตุมืดนะไอ้ท่านี้ก็ยังนับว่าเป็นธาตุ normal อยู่นั่นเองครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆให้ตามนี้นะครับส่วนท่าต่อมานะครับผมก็คือท่า crunch นั่นเองครับ crunch นะครับผมจะเป็นท่ากัดขย่ำหรือจะแปลว่าท่ากัดกระจายอะไรแบบนี้ก็ได้ ซึ่งก็เป็นท่าโจมตีธาตุความมืด พลังโจมตี 80 ความแม่นยำ 100 นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยเอฟเฟกของมันก็คือเวลาเราโจมตีไปเสร็จปุ๊บจะมีโอกาส 20% ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นค่าพลังป้องกันกายภาพลดลง 1 ระดับครับซึ่งเอฟเฟกมันมีแค่นี้นะครับซึ่งผมไปจำผิดว่าไอ้ crunch เนี่ยเป็นท่าที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีโอกาสติดชะงักด้วยเหมือนกัน ถ้าเราเล่นท่า crunch ก็ไปลุ้นให้อีกฝ่ายหนึ่งค่าพลังป้องกันลดรอบต่อไปก็จะได้กัดได้แรงขึ้นเนาะและท่าต่อมานะครับผม Fire Fang นั่นเองครับ Fire Fang เป็นท่าโจมตีธาตุไฟ พลังโจมตี 65 ความแม่นยำ 95 นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยจะมี 2 เอฟเฟกเวลาที่เราโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งไปนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่ามันจะมีโอกาส 10% ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติดชะงักได้นะครับอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกที่คล้ายกับท่า Bite เลยเนาะแต่มีอีก 10% ด้วยนะครับที่ว่าโจมตีใส่ศัตรูแล้วศัตรูจะติดแผลไฟไหม้นั่นเองครับก็พูดเหมือนตอน Bite นะครับว่าบางทีการติดสถานะการมีโอกาส 10% อย่างเงี้ยถ้ามันเกิดหรือไม่เกิดก็อาจจะทำให้เกิดการพลิกเกมณเวลานั้นได้เหมือนกันครับท่าต่อมากันดีกว่าครับผม Fishious Rend นั่นเองครับ Fishious Rend นะครับเหมือนจะเป็นการกัดแบบขบๆเนาะซึ่งอันนี้เป็นท่าโจมตีธาตุน้ำพลังโจมตี 85 ความแม่นยำ 100 ซึ่งท่านี้นะครับจะบอกว่าเป็นท่า Signature Move ของอูโอโนรากอนกับอูโอจิรุดอนครับมีแค่ไอ้2ตัวนี้ที่ใช้ท่านี้ได้นะเอฟเฟกของมันก็คือว่าถ้าเราโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งก่อนที่อีกฝ่ายหนึ่งจะโจมตีเรานะครับพลังโจมตีของท่านี้จะเพิ่มขึ้น 2 เท่าเลยครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลย พลังโจมตีดั้งเดิม 85 คูณ 2 เข้าไปก็พลังโจมตี 170 ครับผมแต่ย้ำว่าเราจะต้องได้โจมตีก่อนซึ่งอูโอโนรากอนกับอูโอจิรุดอนเร็วขนาดนั้นไหมหรือเร็วพอที่จะโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปพิจารณากันเอานะครับและท่าต่อมานะครับผมคือ Hyper Fang ครับ Hyper Fang เป็นท่าโจมตีธาตุ normal พลังโจมตี 80 ความแม่นยำ 90 นะครับซึ่งท่านี้โจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งไปโป๊ะก็จะมีโอกาส 10% ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดชะงักได้ ซึ่ง Hyper Fang เนี่ยถือว่าอยู่1ใน 10 ท่าที่ถ้าเกิดว่าโปเกมอนมี ability Strong Jaw นะครับจะทำให้พลังโจมตีของมันเพิ่มขึ้น แต่มันจะมีอีกท่าหนึ่งที่ไม่เข้าเขาว่าเป็นท่าที่ได้รับพลังโจมตีเพิ่มจาก Strong Jaw นะแต่ว่าไหนๆก็พูดถึง Hyper Fang แล้วนะครับผมขอพูดถึงอีกท่าหนึ่งก็คือ Super Fang Super Fang เนี่ยเป็นท่าโจมตีธาตุ normal พลังโจมตีไม่มีครับผมแล้วก็ความแม่นยำอยู่ที่ 90 นะครับคำว่าพลังโจมตีไม่มีในที่นี้คือมันไม่ใช่ว่าไม่มี damage นะครับแต่ Super Fang เนี่ยมันเป็นท่าที่ว่าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งไปโป๊ะพลังชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะหายไปครึ่งหนึ่งครับก็เข้าใจได้แหละว่ามันก็เลยไม่ได้เกี่ยวกับ Strong Jaw ที่ว่าจะเพิ่มพลังเท่าไหร่ปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็เสีย HP ครึ่งหนึ่งอยู่ดีใช่ไหมโจมตีโบ๊ะแรกอีกฝ่ายหนึ่งมีเลือด100โจมตีโบ๊ะแรกเข้าไปเลือดเหลือ 50 โบ๊ะต่อไปต่อให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแค่ไหนจาก 50 มันก็เหลือ 25 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Super Fang ก็ไม่นับอยู่ในหมวดของ Strong Jaw นะครับแต่ว่าพูดแถมให้ในของ part Hyper Fang ก็แล้วกันเนาะและท่าต่อมานะครับผม Ice Fang นั่นเองครับ Ice Fang ก็คมเขี้ยวน้ำแข็งนะครับท่านี้เป็นท่าโจมตีธาตุน้ำแข็งพลังโจมตี 65 ความแม่นยำ 95 ครับก็ง่ายๆนะครับผมเอฟเฟกจะไปในทางเดียวกับ Fire Fang เลยครับโดยที่ว่าจะมีโอกาส 10% ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดแช่แข็งแล้วก็มีโอกาส 10% ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดชะงักได้ครับและท่าต่อมานะครับผมท่า Jaw Lock นั่นเองครับ Jaw Lock เป็นท่าโจมตีธาตุมืดพลังโจมตี 80 ความแม่นยำ 100 ซึ่งท่านี้เนี่ยมันจะเป็นการกัดในลักษณะที่ว่าเกาะติดกับร่างกายของศัตรูครับมันก็จะสะท้อนมายังเอฟเฟกต์เลยนะครับว่าเมื่อเราใช้ท่า Jaw Lock ใส่อีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บโปเกมอนที่ใช้ท่านี้และอีกฝ่ายหนึ่งที่โดนท่านี้ไปเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวโปเกมอนได้ครับก็ถือว่าเป็นท่าที่มีรูปแบบในการป้องกัน switch out นั่นเอง ซึ่งท่านี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น Signature Move ก็ได้นะครับเพราะว่ามีโปเกมอนแค่ 2 สายพันธุ์เนาะที่สามารถจำท่านี้ได้จากการ level up อย่างเงี้ยซึ่งก็จะมีเจ้าคามุคาเมะที่เป็นเจ้าเต่าใช่ไหมแล้วก็ร่างวิวัฒนาการของมันอย่างคาจิริกาเมะนอกจากนั้นแล้วยังมีเจ้าหมาของ Gen 9นะครับโอราทิฟกับมาฟิทิฟที่สามารถใช้ท่า Jaw Lock นี้ได้นั่นเองครับและท่าต่อมานะครับ Poison Fang ครับ Poison Fang เป็นท่าโจมตีธาตุพิษพลังโจมตี 50 ความแม่นยำ 100 นะครับก็เป็นคมเขี้ยวพิษที่ก็ประหลาดดีนะเมื่อก่อนท่า Fang Fang ผมก็จะนึกถึงแบบธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่นึกว่าจะมีธาตุพิษมาได้ ซึ่งเอฟเฟกต์มันก็จะฉีกไปเลยนะไม่มีเอฟเฟกต์ของเรื่องการชะงักนะครับสำหรับ Poison Fang เนาะเอฟเฟกต์ของท่านี้ก็คือว่าเมื่อเรากัดด้วยคมเขี้ยวพิษร้ายนี้ไปแล้วนะครับมันจะมีโอกาส 50% ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดสถานะพิษรุนแรงครับซึ่งอาการติดพิษรุนแรงก็คือว่าทุกๆ turn ค่าความเสียหายจากการติดพิษนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วต่อมาเลยนะครับผมคือ Psychic Fang ครับ Psychic Fang เป็นท่าโจมตีธาตุพลังจิตพลังโจมตี 85 ความแม่นยำ 100 นะครับซึ่งแม่งมีธาตุพิษ และคราวนี้มีธาตุพลังจิตซะอย่างนั้นเลยครับซึ่งท่าที่ผมชอบนะเอฟเฟกต์มันดูแบบเหมาะกับการเป็นพลังจิตดีคือเหมือนเป็นการที่ว่าโปเกมอนที่ใช้ท่านี้กัดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยพลังจิตอันแข็งแรงแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ที่ทำลาย Light Screen กับ Reflect ไปได้ครับซึ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งกาง Light Screen หรือ Reflect ไว้นะครับเอฟเฟกต์ก็จะสลายหายไปเลยครับและท่าต่อมาท่าสุดท้ายเลยนะครับคือ Thunder Fang นั่นเองครับ Thunder Fang เป็นท่าโจมตีธาตุไฟฟ้าพลังโจมตี 65 ความแม่นยำ 95 นะครับซึ่งอีพวกหมัดก็ใช่เนาะถ้าจำไม่ผิดก็คือว่าพลังโจมตีกับความแม่นยำอะไรพวกนี้ก็จะเท่ากันเอฟเฟกต์ก็จะแอบละม้ายคล้ายกันแค่ว่าอันไหนติดไฟติดน้ำแข็งติดอัมพาตนะครับซึ่งอย่าง Thunder Fang เนี่ยก็เป็นคมเขี้ยวสายฟ้าใช่ไหมที่ถ้าเรากัดไปปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับผมโอกาส 10% ติดชาแล้วก็โอกาส 10% ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติดชะงักนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 10 ท่าโจมตีของโปเกมอนที่เป็นหมวดการกัดนะครับผมซึ่งผมคัดจากการอ้างอิงของ Strong Jaw อย่างที่ว่าไปนะถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยมีท่าไหนที่แบบเป็นรูปแบบของการกัดอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเสริมมาพูดคุยกันได้อย่างนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะซึ่งตัวนี้ผมอยากถามท่านผู้ชมนิดนึงด้วยครับผมว่าท่านผู้ชมเป็นผู้เล่นโปเกมอนที่ชอบการกัดแบบไหนมากที่สุดครับลองบอกมาซิว่าเฮ้ยชอบท่ากัดสัก1ท่า2ท่าท่าไหนอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นผมนะผมชอบท่า Crunch กับท่า Fire Fang มากที่สุดครับผมเป็นแบบถ้าเล่นโปเกมอนตัวไหนแล้วจะมีท่ากัดสักท่าหนึ่งนะก็จะติดธาตุไฟหรือไม่ก็ธาตุมืดนั่นแหละครับดูมันเป็นการกัดที่ทรงพลังดีทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมบ้างนะครับว่าจะมีอะไรมาคอมเมนต์แชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันบ้างเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับรายการออกอาวุธในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวของท่าโจมตีท่าไม้ตายหรืออาวุธอะไรยังไงแบบไหนก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ